คันนี้นะครับจะเป็น Isuzu dmax SLX ปี 2009 นะครับ เป็น Platinum นะครับ Platinum เครื่อง 2,500 โอเค อันนี้รอบคันนะครับ สภาพรอบคันรถสีขาวนะครับ รถสีขาวป้ายทะเบียนเป็น101นะครับ กระจังหน้า ที่เห็นตามภาพนี้เลยนะครับ ไฟขัดให้เรียบร้อย แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็มีจุดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะไปเก็บเพิ่มหนึ่งเพราะว่าสีไม่ได้ทำนะครับ มีรอยหินมีรอยอะไรบ้าง แล้วก็ฝากระโปรงหน้า ก็ทำความสะอาดให้นะครับ ขัดทำความสะอาดให้ ส่วนล้อนะครับ จะเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับ ยางพร้อมยาง แต่ว่าแก้มจะเตี้ยนิดนึงนะครับ ถ้าจะไปเปลี่ยนก็เอาไปเปลี่ยนได้ แต่ถ้าชอบแบบนี้ก็ขับต่อได้เลยนะครับ โอเค กระจกฝาครอบเป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดโครเมียม เปิดปิดปกตินะครับ สภาพภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นปกตินะครับ ด้านในภาษีต่อเรียบร้อยนะครับ สภาพภายในนะครับ อันนี้เป็น cab นะครับ เป็น space cab ด้านหลังกว้างๆนะครับ เบาะซักให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ทางหน้าซ้ายขวานะครับ ภายในเก็บงานให้เรียบร้อย ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ปกติให้ดูสภาพรอบคัน ดูสีรอบคัน สภาพรอบคัน สีรอบคันนะครับ อันนี้มีสติกเกอร์จากเจ้าของเก่านะครับ ที่ติดมา แต่ว่ามันเอาออกก็ยากนิดนึงนะครับ ฝาท้ายนะครับ liner ยังแข็งๆอยู่นะครับ liner ยังแข็งแรง ไม่ได้บรรทุกหนักมากนะครับโอเค กันชนท้าย ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดิมๆ ท้ายเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก ภายในด้านหน้านะครับ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 250,000 นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ เสียงท่อก็จะ เคลียร์ๆใสๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ดังมากท่อเป็น ท่อแต่งมานะครับ มาดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้าง เป็นแพลตินัมนะครับฝาเงิน น้ำมันเบรกเช็คให้เรียบร้อยนะครับหม้อน้ำลองวิ่ง test ดูแล้วก็ไม่ดันนะครับความร้อนไม่ขึ้นแบตเตอรี่ปกติน้ำมันเบรก ปกติ power ปกตินะครับ กรองอากาศทำความสะอาดให้เรียบร้อย เลขเพจเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักคานไม่มีชนมา ดูเม็ดอาร์ค ได้ครับ นะครับเม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา อันนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ว่าน้ำไม่รั่วเข้านะครับ น้ำไม่รั่วเข้า โอเคครับ ราคาเงินสดนะครับ 259,000 บาท 259,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็อาจจะมีค่าดำเนินการบวกเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าจะจ่ายต่างหากหรือว่าจะรวมยอดจัดก็ได้ครับ